Verdex จี อี ซี จับมือพันธมิตรเตรียมพร้อมจัดงาน Secutech Thailand สองพันยี่สิบสี่ และ Building and Architect Thailand สองพันยี่สิบสี่ แถลงข่าวเตรียมความพร้อมในการจัดงาน Secutech Thailand สองพันยี่สิบสี่ และ Building and Architect Thailand สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ งานแสดงเทคโนโลยีและโซลูชันนานาชาติด้านระบบรักษาความปลอดภัย และการป้องกันอัคคีภัย และงานแสดงสินค้าและการประชุมนานาชาติ ด้านนวัตกรรมอาคารเพื่อการทำงานและที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืน โดยความร่วมมือกันระหว่าง Messe Frankfurt Verdex จี อี ซี และ Nation Group ค่ะ โดยงานจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณอิสราเอลโกโก้ผู้จัดการกลุ่มธุรกิจการแสดงสินค้า Messe Frankfurt ไต้หวัน พร้อมด้วยคุณนิคมเลิศมลิกาพร ประธานบริหารบริษัท Verdex จี อี ซี จำกัดร่วมในงานค่ะ โดยงานนี้จะเป็นเวทีในการเจรจาธุรกิจแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และเลือกสรรเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์บริการที่จะใช้ในการต่อยอดประโยชน์ของธุรกิจในด้านต่างๆ นอกจากนี้ภายในงานยังจะจัดให้มีเวทีการ talk ด้าน Building Design and Technology นวัตกรรมจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ และ Total Security and Safety Solution จากหน่วยงานชั้นนำทั้งในและต่างประเทศจากทั่วโลกค่ะ โดยจะสามารถสร้างยอดขายและขยายตลาดในภูมิภาคอาเซียน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องกันค่ะ
เออมันเป็นซีรีส์ทางด้านงาน Security and Building นะครับของ Messe Frankfurt นะครับซึ่งเป็น Organizer งาน Exhibition เนี่ยชั้นนำของโลกนะครับ สองงานเนี่ยถือเป็นงานที่ Messe Frankfurt เนี่ยจัดได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ปีนี้ในเมืองไทยเนี่ยเราก็ต้องการจะเน้นนะครับในเรื่องการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาสู่ องค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนของไทยนะครับคิดว่าเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆจากองค์กรชั้นนำของโลกนะครับมาร่วมค่อนข้างเยอะที่เราประเมินไว้เนี่ยน่าจะมีประมาณสักสองร้อยห้าสิบบริษัทนะครับจากประมาณสักสิบห้าประเทศทั่วโลกนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะเชิญวิทยากรชั้นนำของโลกนะครับ แล้วก็ในประเทศด้วยแล้วก็รวมทั้งองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะซึ่งมีเทคโนโลยีชั้นนำเนี่ยครับมาเป็นวิทยากรในการจัดสัมมนาหลากหลายนะครับซึ่งคิดว่างวดนี้เราตั้งเป้าจะเชิญถึง สามพัน องค์กรนะครับที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมการสัมมนาและ conference ที่เราจัดขึ้นครับเราก็ตั้งเป้าหมายถ้าเรื่อง conference เนี่ย สามพัน องค์กรนะครับแต่ว่า คนที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับปีนี้ก็หวังว่าอยากจะคงได้เยอะนะเพราะว่าเราร่วมเป็นพันธมิตรกับทาง The Nation แล้วก็ทาง Innovation X แล้วก็ จี เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ จี เอ็ม ที เอ็กซ์ เนี่ยจะเก่งเรื่องของกลุ่มที่เจาะไปทางกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะ Innovation X เนี่ยก็เก่งในเรื่องของ เรื่องอาคารเรื่องสถาปนิกนะเรื่องวิศวกรรมการก่อสร้างนะครับ Nation ก็อย่างที่ทราบอยู่ว่า เป็นสื่อที่เข้าถึงทุกทุกทุกภาคส่วนนะปีมันมีความน่าสำคัญนะฮะผมคิดว่าคนเนี่ยก็คงจะสมัครเข้ามาร่วมงานค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้เรา ทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะครับมีทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศเนี่ยติดต่อเราคนมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างวันนี้ก็ เรามีไม่ต่ำกว่า หกสิบ บริษัทนะฮะชั้นนำของประเทศไทยเนี่ยมาเข้าร่วมงานเสวนาในวันนี้นะครับสามสิบตุลาถึงถึงหนึ่งพฤศจิกาครับครับไบเทคครับไบเทคบางนาครับครับก็เรียนเชิญนะครับถ้าท่านอยู่ในธุรกิจรักษาความปลอดภัยหรือธุรกิจเรื่องของ building นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาร่วมงานนะครับจะได้เจอทาง potential buyer จำนวนค่อนข้างมากนะครับขอบคุณครับ